ผมว่าวันนี้นะครับเรามาดูดีกว่านะครับว่าเราจะทำให้อีเมลของเรามีภาษาอังกฤษ และมีการสื่อสารที่หลากหลายและเยอะและครบถ้วนกันยังไงดีกว่าครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.
วันนี้นะครับผมมี 10 ศัพท์ภาษาอังกฤษพร้อมประโยคของเขาที่เราใช้กันบ่อยๆ ในอีเมลภาษาอังกฤษที่ใช้กันทั่วโลกนั่นเองนะครับนะฮะเพราะว่าคลาสออนไลน์ประจำเดือนของผมในเดือนธันวาคมนี้ก็กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ กับ Chris English Online Course of the Month กับคลาสที่มีชื่อว่า Basic English at Work ภาษาอังกฤษเบื้องต้นในใช้ที่ทำงาน อย่าลืมนะครับ คลาสนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เป็น beginner กับ intermediate หน่อย ถ้าคุณเป็นคนที่ภาษาอังกฤษดี มีประสบการณ์เยอะ และ 2 คือคาดหวังว่าจะต้องเป็นภาษาอังกฤษแบบเจาะลึกแบบโลจิสติกอยากได้ภาษาอังกฤษแบบ accounting บัญชี banking อะไรครับ marketing เนี่ยคุณครับ คุณก็ต้องไปเรียนเฉพาะเจาะจงสิครับ เราสอนแค่ภาษาอังกฤษที่เขาใช้กันในการทำงานทุกอุตสาหกรรมทุกวงการแบบเบื้องต้น แต่อย่ามองข้ามและลบหลู่ว่าเบื้องต้นจะไม่ได้อะไร มันจะได้อะไรกันเยอะมาก ถ้าไม่เชื่อนะครับ วันนี้เรามาลองดูใน Top 10 ศัพท์และประโยคที่ถูกใช้ในอีเมล เบื้องต้นมีอะไรกันบ้างครับคำที่หนึ่งนะครับ ผมขอเสนอคำว่า mind นั่นเองนะครับ Now mind ก็จะแปลว่าขัดข้อง นะครับ อย่างเช่นนะครับตัวอย่างนะครับก็คือ Do you mind if I send the documents to you next week instead of this week? นี่นะครับ คุณจะขัดข้องไหม ถ้าฉันจะส่งเอกสารให้คุณสัปดาห์หน้าแทนที่สัปดาห์นี้อะไรเฮ้นั่นนะครับ นี่ไงล่ะครับ เห็นไหมฮะ ปัญหานะครับคือพี่น้องชาวไทยท่องศัพท์ และเรียนไวยากรณ์ และกะว่าจะเอาไวยากรณ์ทั้งหมดมาสร้างเป็นประโยค เอ็ดไม่ใช่นะครับ อยากเก่งภาษาอังกฤษ เราต้องจำมาเป็นประโยคเลยทีเดียวครับคำต่อไปนะครับก็คือคำว่า attached ที่แปลว่าแนบนั่นเองนะครับ อย่างเช่นนะครับ Please find attached the necessary documents that you need to proceed with this issue. ก็แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าช่วยไปดูเอกสารที่แนบมา ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญที่คุณจะต้องเอาไปใช้ดำเนินการต่อกับประเด็นนี้คำที่ 3 นะครับก็คือคำว่าอะไรครับ ก็คำว่า due กับ due to ความหมายไม่เหมือนกันนะครับ due แปลว่าครบกำหนด due to แปลว่าเนื่องจากนั่นเองครับ และเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยวันนี้คือ due to ต้องตามด้วยนาม หรือเป็นพวก verb ing ก็คือ gerund ไม่ใช่ Gerrard นะครับนักบอลลิเวอร์พูล gerund ก็คือเป็น verb ing ที่แปลงรูปแปลงร่างมาเป็นคำนามก็คือการกระทำอะไรบางอย่างนั่นเองครับ เช่นตัวอย่างนะครับ The payment is due tomorrow นี่นะครับ การชำระครบกำหนดในวันพรุ่งนี้ หรือมีกำหนดต้องชำระในวันพรุ่งนี้คือ due คือมีวันกำหนดหรือครบกำหนดนั่นเองนะครับหรืออาจจะบอกว่า your payment is overdue ก็แปลว่าค่าชำระหรือการชำระของคุณได้เลยวันกำหนดไปแล้วเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็คือ due to อย่างเช่นนะครับ We have to cancel the class due to the COVID pandemic.
แหมเป็นประโยคที่เจ็บช้ำน้ำใจใน 2 ปีที่ผ่านมานะครับ เราต้อง cancel class due to the COVID pandemic เนื่องจากและตามด้วยนามคือโรคระบาดทั่วโลกที่มีชื่อว่า COVID นั่นเองครับ due to คำที่4เนี่ยนะครับคือคำว่า kind kind เนี่ยนะครับผมแปลว่าใจดีเนาะแต่วันนี้นะครับมันจะมีประโยคสำเร็จรูปอยู่อันหนึงนะครับ ก็คือ thank you for your kind เวลาเราลงท้ายอีเมล โอ้ประโยคนี้มันจะทำให้เรานั้นกลายเป็นคนที่ดูดี มีความน่ารักอยู่ในการเขียนของเรานะครับ thank you for your kind จุดๆๆเรามาลองดูตัวอย่างดีกว่าครับ เช่น thank you for your kind assistance ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณที่ช่างมีน้ำใจเหลือเกิน Thank you for your kind consideration ขอบคุณที่พิจารณาเรื่องนี้เป็นอย่างสูง Thank you for your kind understanding ขอบคุณที่คุณนั้นเห็นใจและเข้าใจเรื่องราวของเราเรื่องนี้ หรือ Thank you for your kind cooperation นี่ก็คือประโยคที่ใช้กันบ่อยๆ ในอีเมลนั่นเองครับคำต่อไปนะครับ คือคำว่า hope ที่แปลว่าหวังว่า ผมพูดเสมอนะครับว่าอีเมลก็ควรจะต้องมี 4C เพิ่งพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ เรามาลองสรุปกันอีกทีไหมครับ C ที่ 1 ก็คือต้อง correct ก็คือต้องถูกต้อง ภาษาอังกฤษถ้าเป็นไปได้ก็ต้องถูกต้อง ถ้าไวยากรณ์ไม่ถูกไม่เป็นไร แต่ต้องสะกดให้ถูก ข้อมูลที่เสนอไปก็ต้องถูกและครบถ้วน ขอ correct and complete ด้วยก็จะดี 2 คือต้อง concise ต้องกระชับนะฮะ แล้วก็คือเข้าประเด็นไม่ต้องมาพิธีรีตรองและน้ำเยอะ แต่แค่นี้ก็ไม่พอในยุคนี้หรือในบางกรณี โดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่เราจะต้องสื่อสารด้วยที่มีเรื่องราวของความรู้สึกและความสัมพันธ์มาเกี่ยวข้อง เราต้องมี creative คือสร้างสรรค์ในภาษา และ 4 ก็คือ cordial ก็คือเป็นมิตรมีความอบอุ่นนั่นเองนะครับ หลายๆท่านเคยเจอประโยคแบบนี้ไหมล่ะครับ I hope this email finds you well ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าผมหวังว่าอีเมลนี้จะถูกส่งไปหาคุณในขณะที่คุณกำลังรู้สึกดี และมีความสุขความสำเร็จนะฮะ หรือบางครั้งนะครับฝรั่งบอกว่าอะไร We hope to see you again soon. Hope ก็คือหวังว่าเอาไปใช้บ่อยๆนะครับ รับรองครับว่าขนาดผมอ่านผมยังรู้สึกไอ้คนนี้เนี่ยมันเขียนมาแล้วมันก็อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังนะมีน้ำใจหรือมีความรู้สึกดีบ้าง ไม่ใช่เขียนมาแบบมาถึงก็เข้าถึงประเด็นแล้วก็จะเอาตังค์เอางานเอาของอะไรเงี้ยคำต่อไปนะครับก็คือ provide provide ก็แปลว่าจัดให้นั่นเองครับ ตัวอย่างนะครับ เช่น We can provide you with all the services that you require. เราสามารถจัดงานบริการหรือการบริการทุกอย่างที่คุณต้องการนั่นเองครับ Can you provide me with more details, please? คุณช่วยจัดรายละเอียดเพิ่มเติมให้ผมหน่อยได้ไหมคำต่อไปก็คือ pending แปลว่ายังค้างอยู่หรือยังไม่จบยังไม่เสร็จนั่นเองนะครับ We have a few pending issues that we have to Sort out นะ sort out ก็จริงๆก็ติดผมเลยนะ แปลว่าต้องไปจัดการ เรามีประเด็นที่ค้างคาหลายประเด็นที่เราต้องไปจัดการนั่นเองครับ pending นะฮะคำต่อไปก็คือ appreciate นั่นเองนะครับ appreciate แปลว่าชื่นชอบหรือซาบซึ้งนั่นเองครับคืออยากจะบอกกับหลายๆท่านนะครับว่าไอ้ประโยคที่เราชอบใช้กันบ่อยๆ เช่น please kindly แล้วก็ใส่ verb เนี่ย ที่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นประโยคที่ขอร้องแบบสุภาพนะครับ แต่มันเป็นการสั่งแบบสุภาพ เช่น ถ้าวันนี้คุณอยากจะได้เอกสารจากผม please kindly send me the documents บางคนไม่ใส่ thank you นะ แล้วก็ใส่ best regard แล้วก็ไปเลย ไม่ต้องใส่ best regard นะครับ ถ้าจะเขียนแค่นี้ เพราะมันไม่ได้มี regard เลย เพราะที่จริง regards แปลว่าความรู้สึกอบอุ่น หรือความรู้สึกที่ดีที่มีต่อกันอ่ะเข้าใจไหมดังนั้นนะครับ แล้วคำถามคือเราจะพูดยังไงดี ถ้าเป็นผม ผมจะเขียนอย่างนี้ครับ I would appreciate it if you could send the documents to me. Thank you very much. หรือ it would be appreciated if you could นะฮะหมายความว่าวิธีการใช้นะครับอย่างที่ผมบอกรู้จักแต่ศัพท์ แต่เอาไปใช้มันไม่เป็นก็ศัพท์ก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ It would be appreciated if you could send the documents to us tomorrow. Thank you very much. นะครับผมเนี่ยนะฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราใช้กันบ่อยๆนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็คือ apologize ก็แปลว่าขอโทษหรือขออภัยอย่างสุดซึ้งและเป็นทางการ เช่น I would like to apologize for the delay. I would like to sincerely apologize for the delay. นอกจากจะ apologize เราใช้ sincerely apologize คือขอโทษอย่างซาบซึ้งจริงๆนะครับ I would like to sincerely apologize นั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็คือ hesitate ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอกันอย่างแน่นอนนะครับ Please don't hesitate to contact me if you have any further questions. ไม่ต้องลังเลไม่ต้องเกรงใจนะ ถ้ามีคำถามเพิ่มก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่นี่คำว่า contact ก็ติดโผด้วยนั่นเองนะครับ Please don't hesitate to จุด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 นั่นเองครับ อย่าลังเล อย่าเกรงใจนั่นเองครับ ต่อไปก็คือ look forward to หรือจะใช้ I am looking forward to จะตามด้วยนามหรือตามด้วย verb ing นะครับ เช่น I'm looking forward to taking your next class. ฉันกำลังตั้งหน้าตั้งตาที่จะลงสมัครและเรียนคอร์สหน้าคอร์สใหม่ของอาจารย์คริสที่มีชื่อว่า Basic English at Work ภาษาอังกฤษเบื้องต้นที่ใช้ที่ทำงานนั่นเองครับ ผมก็ต้องตอบกลับไปหาคุณนะครับว่า I am looking forward to หรือจะใช้ I look forward to แต่ต้องตามด้วย verb ing นะครับ I look forward to teaching all of you หรือ I'm looking forward to teaching all of you this December. ผมตั้งหน้าตั้งตาที่จะสอนพวกคุณในเดือนธันวาคมนี้นั่นเองครับ และนี่ก็คือตัวอย่างของ Chris English Top 10 กับศัพท์และวลีที่ถูกใช้มากที่สุดในการเขียนอีเมลระดับนานาชาตินั่นเองครับ ที่จริงยังมีอีกเยอะ มีภาษาอังกฤษอีกมากมายที่เราอยากจะสอนคุณ และผมก็รออยากจะฟังของคุณด้วยว่าปกติแล้วทุกท่านเขียนอีเมล หรือใช้ภาษาอังกฤษที่ทำงาน ใช้ศัพท์อะไรกันบ้าง ปกติใช้วลีอะไรกันบ้าง เหตุการณ์นี้ใช้อะไรพูดแบบไหน เขียนอะไร เราจะได้มาแลกเปลี่ยนกัน แล้วเราจะมาช่วยคุณพัฒนาภาษาอังกฤษของคุณ เพื่อที่คุณจะได้ไปทำงานได้ดีขึ้น และทำธุรกิจได้รุ่งเรืองมากขึ้นนั่นเองครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับการทำงานและการทำธุรกิจกันต่อไปครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.